ต่อไปขึ้นสูตรใหม่สูตรที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ครับอิมัสมาหะทาจะครับ อ่าสูตรนี้มีกี่บท สามบทนะครับตัดเป็นบาลี อิมัสมาติเอกัมปะทังหาทาติเอกัมปะทังจาติเอกัมปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเส ติปะทามิทังสุตันติทัตถัมอิมัสมาติเอกัมปะทังหาทาติเอกัมปะทังจาติเอกัมปะวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนาติปะทามิทังสุตันติทัตถัพพัง อ่ะแปดสุดครับ หะทา อันว่าหะ และทาปัจจัยทั้งหลาย หะทาอันว่าหะและทาปัจจัยทั้งหลาย จะด้วยนะครับ จะด้วย โหนติย่อมลง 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 ปรังในเบื้องหลัง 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 อิมัสมาจากอิมัสสับ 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 อัตเถในอัต อัตเถในอัต สัตตมิยาแห่งสัตตมีพัฒ สัตตมิยาแห่งสัตตมีวิพัฒ สัตตมิยาแห่งสัตตมีวิพัฒ กวจิบาง กวจิบาง ลง หะและทะปัจจัยหลังจากอิมัสสับ ลงหะและทะปัจจัยหลังจากอิมัสสับ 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 ในอัสสัตตมีวิพัตบาง ในอัสสัตตมีวิพัตบาง ลง หะและทะปัจจัยหลังจากอิมัสสับในอัสสนิพัตบางสูตรนี้เป็น ปัจจยวิธิสูตรนะครับจะสับสูตรนี้ก็มีอัสสนิฐานาวัฒนะเช่นเดียวกันนะครับหมายความว่าหะและทะปัจจัยลงหลังจากอิมัสสับตัวเดียวเท่านั้นครับแสดงว่าปัจจัยสองตัวนี้ลงหลังจากสรรพนามตัวอื่นได้ไหม ไม่ได้นะครับนะจะสับมีอัสสนิฐานาวัฒนะนะครับกำหนดแน่นอนนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะ อิมัสสับลงหามิรุเป็นอีหะนะครับอิทะนะครับ อีลงอิมัสสับลงท้าจะไม่รู้เป็นอิทะนะครับหะกับทะลงหลังจากอิมัสสับเท่าเท่านั้นนะครับศัพท์อื่นไม่มีนะครับ แต่ว่าคำว่าบ้างตัวนี้หมายความว่านะครับถ้าไม่ลงหาและทะก็ลงวิภัตตามปกติก็ได้ใช่ไหมครับ วิภัตตามปกติคือลงสมิพัตนะครับได้เลยอิมัสมิงก็ได้ครับ อ่าต่อไปครับวุตินิมนต์ครับพร้อมกัน อิมาสัทธโตหะทัปปัจจยาโหนติกวจิสัตตมยเถ หะทัปปัจจยาอันว่าหาและทัปปัจจัยทั้งหลายโหนติย่อมลงปรังในเบื้องอิมาสัทธโตจากอิมาสัสตมยเถในอาจแห่งสัตมีวิกวจีบ้างหาทัปปัจจยาอันว่าหาและทัปปัจจัยทั้ง โหนติย่อมลงปารังในเบื้องหลังอิมาสัทธโตจากอิมาสัสตมยเถในอาจแห่งสัตมีวิกวจีบ้างหาทัปปัจจยาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยานตบนกตุวะ อิมาสัทธโตอาปาทานในปารังปารังทุติยาวิสยาธาระในโหนกวจีวิกปัฏฐาสัตมยเถวิสยาธาระในโหน หาทัปปัจจยาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยานตบนกตุวะ อิมาสัทธโตอาปาทานในปารังปารังทุติยาวิสยาธาระในโหนกวจีวิกปัฏฐาสัตมยเถวิสยาธาระ อ่าต่อไปดูคำสั่งทำรูปครับอิมัสสิถันติอาทินาอิกาโรอ่าหลังอาทินาไซ สุดท้ายหลังอิกาโรไซ อ่านี่มันแปลพร้อมกันเลยครับ อิกาโรอันว่าการแปลงเป็นอิอักษรโหติย่อมมีอิมัสสิถันติอาทินาสุเตนะด้วยสูตรเป็นต้นว่าอิมัสสิถัง อิกาโรอันว่าการแปลงเป็นอิอักษรโหติย่อมอิมัสสิถังทาอิมัสสิถันติอาทินาสุเตนะด้วยสูตรเป็นต้นว่าอิมัสสิถัง อ่าหลังจากลงหะและทับปัจจัยแล้วเอาหะหรือทับปัจจัยเป็นนิมิตนะครับเพราะหะและทับปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิด้วยสุดว่าอิมัสสิถังทานิหะโตเทสุจะ อ่าต่อไปเข้าตัวอย่างเขาอิมัสมินติอิหะอิทะอิมัสมิงในนี้อิติวินั้นอิหะชื่อว่าอิหะอิทะชื่อว่าอิทะ แปลว่าในนี้ครับอ่าทั้งสองรูปนะครับมีใช้เยอะมากนะครับนะทั้งอิหะและอิทะนะครับนะ อ่าก็นิมนต์ บริกรรมสูตรสำหรับการลงปัจจัยก่อนนะครับอ่านิมนต์ครับ ล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมาสมาหาทาจาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีม อิมาสมาหาทาจาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมอิมาสมาหาทาจาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมาสมาหาทา ล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมัสมาหธา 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 ล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมัสมาหธาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมัสมาหธา ล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมัสมาหธาจาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีม ล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมัสมาหธาจาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีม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  ล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมัสมาหธาจาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมอิมัสมาหธาจาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมอิมัสมาหธาจาล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมัสมาหธา ล้างอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีมด้วยอิมัสมาหธา อ่าไปที่สุดแปลงเลยครับพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจแปลงอิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัย อิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัยอิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัย อิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัยอิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัย ด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิมอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิมอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอ แปลงอิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิมอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิมอิมาสิทังธานิหาโตเทสุจามพอหาปัจจัยอิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังธานิหาโตเท อิหาสำเดิมคืออิมาหลังอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมี อิมัสสมาหาทาจามตั้งหาปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภัติสัญญาพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิ อิมาสิทังธานิหาโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิหาแปลว่าในนี้ใกล้ที่นี้ครั้นเมื่อนี้ในเพราะเหนือนี้บนนี้อิหาสำเดิมคืออิมาหลังอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีอิมัสสมาหาทาจามตั้งหาปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภัติสัญญาพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิมด้วยอิมัสสิทังธานิหาโตเทสุสำเร็จรูปเป็นอิหามแปลว่าในนี้ใกล้นี้ที่ครั้นเมื่อนี้ในเพราะนี้เหนือ อิหาสำเดิมคืออิมาหลังอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีอิมัสสมาหาทาจามตั้งหาปัจจัยชื่อวิพานตะวันทโยวิภัติสัญญาโยพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิอิมัสสิทังธานิหาโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิหามแปลว่าในใกล้นี้ที่นี้ครั้นเมื่อนี้ในเพราะเหนือนี้บนนี้อิหาสำเดิมคือ หลังอิมาลงหาปัจจัยในอาสตมีด้วยอิมัสสมาหาทาจามตั้งหาปัจจัยชื่อวิพันตะวันทโยวิภัติสัญญาโยพอหาปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิ อิมัสสิทังธานิหาโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิหา ในนี้ใกล้นี้ที่นี้ครั้นเมื่อนี้ในเพราะ บนนี้อิทาสำเดิมคืออิมาหลังอิมาลงทับปัจจัยในอาสตมี อิมัสสมาหาทาจาตั้งทับปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภัติสัญญาพอทับปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิมด้วยอิมัสสิทังธานิหาโตเทสุสำเร็จรูปเป็นอิทาแปลว่าในนี้ใกล้ที่นี้ครั้นเมื่อนี้ในเพราะเหนือนี้บนนี้อิทาสำเดิมคืออิมาหลังอิมาลงทับปัจจัยในอัน อิมัสสมาหาทาจาตั้งทับปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภัติสัญญาโยพอทับปัจจัยอิมาเป็นอิมด้วยอิมัสสิทังธานิหาโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิทา ในนี้ใกล้นี้ที่นี้ครั้นเมื่อในเพราะนี้เหนือนี้บนอิทาสำเดิมคืออิมาหลังอิมาลงทับปัจจัยในอาสตมีด้วยอิมัสสมาหาทาตั้งทับปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภัติสัญญาโยพอทับปัจจัยอิมาเป็นอิมด้วยอิมัสสิทังธานิหาโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิทา ใกล้นี้ที่นี้ครั้นเมื่อนี้ในเพราะเหนือนี้บนนี้อิทาสำเดิมคืออิมาหลังอิมาลงทับปัจจัยในอาสตมีอิมัสสมาหทาจาตั้งทับปัจจัยชื่อวิพัฒน์ตะวันทโยวิภัตติสัญญาโยพอทับปัจจัยแปลงอิมาเป็นอี อิมาสิทังธานิหโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิทา ในนี้ใกล้นี้ ครั้นเมื่อนี้ในเพราะนี้เหนือนี้บนอิทาสำเดิมคืออิมาหลังอิมาลงทับปัจจัยในอาสตมีด้วย ตั้งทับปัจจัยชื่อวิพันธ์ด้วยตะวันทโยวิภัตติสัญญาโยพอทับปัจจัยอิมาเป็นอีด้วยอิมาสิทังธานิหโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิทา ในนี้ใกล้นี้ที่นี้ครั้นเมื่อนี้ในเพราะเหนือนี้บนนี้อ่าครับ ปัจจัยที่ลงในอัตของวิภัตติมีทั้งหมดกี่ตัว อ่าสิบห้าตัวนี่มันก็มีอะไรบ้างโตตาราธาหาทาทิหิงหังหินจานังวาทาธานิระหิทุนาทา โตตาราธาหาทาทิหิงหังหินจานังวาทาธานิระหิทุนาทา โตตาราธาหาทาทิหิงหังหินจานังวาทาธานิระหิทุนา โตตาราธาหาทาทิหิงหังหินจานังวาทาธานิระหิทุนาทาจะ อ่าโตปัจจัยลงได้กี่อัน สามอันคือ อ่าสามห้าเจ็ดสามคือตาติยาห้าคือปัญจมีเจ็ดคือ นะครับโตปัจจัยลงหลังจากสุทธนามก็ได้นะครับหลังจากสมนามก็ได้นะครับสุทธนามเช่นปุริสะลงตัวไม่รู้เป็น ปุริสโตอิทธิลงตัวไม่รู้เป็น อิทธิโตกุละลงตัวไม่รู้เป็น กุละโตนอกจากนั้นลงหลังจาก สรรพนามเช่นตาสับลงตัวไม่รู้เป็น ตาโตอิมาสับลงตัวไม่รู้เป็น อิโตเป็นต้นนะครับถ้าเป็นวิเศษณนามเวลาแปลต้อง โยสุทธนามเข้ามานะครับนะในกลุ่มนี้รูปตัวเป็น อ่าเป็นนิบาตนะครับในกลุ่มนี้นะครับรูปตัวเป็นนิบาตทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นในลิงทั้งสามมีรูปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองก็มีรูปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราแปลหนังสือนะครับอิโตโยกปุริสโตก็ได้อิโตอิทิโตก็ได้อิโตโยกกุลโตก็ได้ใช่ไหมครับนะนอกจากนั้นวจนะก็เหมือนกันนะครับ นะได้ทั้งฝ่ายเอกวจนะและพหุวจนะนะครับนะ ที่เหลือนะครับอีกสิบสี่ตัวลงในอาสตมีอย่าง แล้วลงหลังจากสมนามอย่างเดียวเหมือนกันลงหลังจากสมนามในอาสตะมีนะครับนะมีตัวตัวเดียวครับตัวแรกครับที่ลงสามห้าเจ็ดที่เหลือลงในอาสตมีแล้วก็ลงหลังจากสมนามอย่างเดียวแล้วก็ห้าตัวสุดท้ายคือทาทานิระหิทุนาทาจะนัง มีการกำหนดเพิ่มเติมว่าต้องลงใน การเวลารวมกันเรียกว่ากาละสัตตมีนะครับถึงจะลงหลังจากกลุ่มวิเศษณนามแต่เวลาแปลไม่ต้องโยกเพราะว่าลงในการเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแปลได้เลยอย่างเช่น ตถาในการนั้นนะครับวิธานี้ในการนี้นะครับตถาก็ตัดศัพท์เป็นวิเศษณนามแต่ว่าไม่ต้องโยกสุนามก็มาแปลได้เลยนะครับนะ อ่าต่อไปประเด็นนิดนึงครับ ปัจจัยนะครับมีทั้งหมดอยู่กี่ที่ สี่ที่หนึ่งปัจจัยในนามสองปัจจัยในตัทธิตสามปัจจัยในอาขยาและสี่ปัจจัยใน อ่าแต่ละที่นะครับต้องจำให้แม่นว่าปัจจัยในนามบอกอะไร อ่าปัจจัยในนามบอกให้เราทราบอัตของวิภัตนะครับปัจจัยในตัทธิตบอกให้ทราบอะไร บทที่ถูกลบไปนะครับปัจจัยในอาขยาตบอกให้ทราบอะไร วาโจกปัจจัยในกิจบอกให้ทราบอะไร อ่าสาธารณะนะครับนะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องของปัจจัยใน ในนามเพราะฉะนั้นบอกให้ทราบอะไร อัตของวิภัตใช่ไหมครับอัตของวิภัตนะ